เขาไม่โอเคอยู่แล้วญาติเขาไม่โอเคแน่ๆนะครับเพราะอะไร เออเวลาเรียก ติดต่ออะไรเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม เออถ้าทางนี้เขาติดต่อได้คุยได้ก็จะให้ทางนี้คุย เออเป็นตัวแทนนะ แต่ว่าความผิดทางนู้นผิดนะ เออแค่เป็นการคุยเฉยๆนะ ก็มันเป็นบุคคลนะเออ ไม่ใช่หน่วยงานที่ไหนนะครับเป็นบุคคลธรรมดา ก็ว่ากันไป อ่า ส่วนมากก็จะเป็นการหมิ่นประมาทนะครับ เอฟ ซี นะ อ่า หมิ่นประมาทหรือ เอา เอาความเท็จเข้าสู่ระบบนะครับหรือ เอารูป เอารูปนะครับไปห้อยไปแขวนเนี่ยเอาไปประจานอันนี้ก็โดนนะครับเอสบอกเลยเลยโดนเอสเคยเคยพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วโดนโดนแพงด้วยโดนหนักด้วย แค่เอารูปของเราเนี่ย เอาไปห้อยไว้เนี่ยอันนี้ก็ฟ้องได้เลยนะเพราะว่าเจ้าตัวเขาไม่ได้ยินยอม ให้เอาไปห้อย อ่า ถูกไหม โดนแอดพูดได้เลยโดนแน่นอน เพราะว่า มันมีกฎหมายอยู่แล้วเออกฎหมายเขาระบุไว้แล้วว่า ถ้าเจ้าตัวเขาไม่ยินยอมเนี่ย อ่าคุณเอารูปเขาไปห้อยเนี่ยคุณโดนแล้ว อ่า พี เอ พี เอ แล้วนะ <laughs> แล้วไปพูดเปรียบเปยถากถางนี่โอ้โหยิ่งหนักเลย เอฟ ซี หนักเลยคราวนี้เออ อย่าลืมว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขารูปของเขาคือลิขสิทธิ์ของเขานะ เออลิขสิทธิ์ของเขา ขานี้ก็ชอบเอาไปเอาไปแขวนเหลือเกินนะ เออเอาไป ทำแบบนี้นะ น่าจะเป็นไม่รู้กี่พันครั้งแล้วล่ะ เอาจริง ไม่รู้ว่ากี่พันครั้งเราคิดดูสิถ้ารวบทีเดียวเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี เออ ใช้หนี้กันไม่ไหวเลยล่ะ อ่าสมมติว่า กำละสองสามพันกำละห้าหกพันเนี่ย อ่าแล้วเป็นพันกำอ่ะ เอฟ ซี <laughs> เออมันจะไหวมันเป็นพันกำอ่ะโอ้ตายสิเออก็มันเยอะจริงๆไงส่วนมากเขาจะแขวนแขวนแขวนเออไม่พอใจใครก็แขวนแขวนเห็นไหมก็จะเป็นอย่างนั้น เออนั่นละกรรมหนึ่งเลยนะ ก็เรียกว่ากรรมหนึ่ง คือกฎหมายเขาระบุไว้หมดแล้วเออผิดถูกยังไงแบบไหนเขาระบุไว้หมดแล้ว เออแต่เขาก็ไม่ไม่สนใจ เขาคิดว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วเออไม่กลับมาก็ไม่เป็นไร แต่ คุณขยับตัวเมื่อไหร่คุณก็เจอเมื่อนั้น เอาจริง ตอนนี้วิบากนะครับ วิบากกรรมนะครับ มันมองได้เห็นกันแล้วนะครับว่า คนที่ทำเอาไว้นะ เล่นงานเขาไว้เนี่ย อ่า มันได้ย้อนสอนกลับมาเล่นงานตัวเขาเองแล้ว เห็นไหม เออ ลุงแกเคยสาบานเอาไว้แล้วว่า ถ้าใครเป็นคนที่รู้เห็นในเรื่องราวนี้นะครับ ได้มีอันเป็นไป <laughs> เห็นไหม เขาก็สาบานตัวเขาเองด้วย ถ้าเขารู้เห็นนะครับ ในเรื่องนี้ เอ่อ เขาก็บอกว่าให้เขามีอันเป็นไป อ่า ล้มหายตุยจากกันไปหรือว่าครอบครัว อภินาศ นะ แตกกระสันสั้นเซนเขาก็พูดไป เอ่อ แล้วก็พูดเสียงดังด้วย <laughs> เออ ใช่ครับผมนะครับ ก็ให้มันโดนใช่ไหม เออ เขาเขาก็ พูดในในคำสาบานนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี ว่า ขอให้มีอันเป็นไป แต่ถ้า เขาไม่ได้กระทำ ก็ขอให้เขาเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ อะทำอะไรก็ให้สมดังใจปรารถนา แล้วตอนนี้เขาก็ได้ทุกอย่างแล้ว เออ จาก พูดง่ายๆว่าจากศูนย์เลยละ เกือบจะศูนย์น่ะ จากหนึ่งเลยนะเอาง่ายๆเอาเริ่มจากหนึ่งไป เอ่อตอนนี้เขานับไปเขาไปเป็นร้อยแล้ว ครบทุกอย่าง เอ่อจากไม่มีจากอะไรไม่มีก็มาครบทุกอย่างเห็นไหม เอ่อแสดงว่าอะไรแสดงว่ากรรม มันบ่งบอกบ่งชี้ให้เห็นว่าเขาก็ไม่ได้กระทำ เออ เห็นไหม กรรมดีเขาเลยตอบสนอง แต่อีกคนนึงไม่รู้แหละว่าเขาทำหรือเปล่าหรือยังไงแต่ผลลัพธ์มันออกมาเป็นไงมันตรงกันข้าม เอ่อทางนู้นเขามีแต่ถอยหลังนะครับ แต่อีกฝั่งเดินขึ้นอีกคนนึงถอยหลัง <laughs> ใช่ลุงพูดชัดมากชัดก็บอกเลยว่า ถ้าแกทำเนี่ยขอให้มีอันเป็นไปแกบอกว่าอย่างนั้นเออขอให้ ล้มหายตุยจากกันไป เออ แล้วก็ให้มันวินาศสันตโลแตกกระสันสั้นเซนนะโอ้คำพูดเขามันชัดเจน แล้วเป็นยังไงนะเออมันเราเราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าแล้ว แล้วใครวะ ที่ได้รับผลกระทบเลยเรื่องเนี้ยอ่าเราย้อนกลับมาดูได้นะ เอฟ ซี นะย้อนกลับมาดูว่าเอ้ยใครวะเออใน อาตระกูลในครอบครัวมีใครโดนบ้าง อ่ะคนอื่นเขาก็ยังเฉยๆอยู่นะอ่าถามว่าเขาโดนไหมไม่รู้แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขการอะไรเนี่ยเรามองเห็นเนี่ยว่าเขาก็ยังอยู่นิ่งอยู่เออยังไม่มีความว่าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันมองไม่เห็น แต่คนที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันชัดเจน เออมันเด่นชัด เอฟ ซี ชัดเจนมากเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลย คือหน้ามือหลังมือเอาพูดง่ายๆ เออแทนที่จะดูเหมือน ไปดีไป อาจจะเจริญ แต่เหมือนก็ย่ำอยู่กับที่ เอฟ ซี ย่ำอยู่กับที่ไม่ไปแล้วตอนนี้ย่ำไม่ว่ามีเดินถอยหลังอีกต่างหากเออเดินถอยหลังด้วยแล้วก็ย่ำอยู่กับที่แล้วก็เดินถอยหลังอยู่เงี้ย มันไม่ขึ้นเนี่ยมันมีแต่ลง เออสังเกตดูไหมลงอย่างเดียว นั่นแหละมันก็คือคำคำสาบานหรือไม่ อ่า มันเป็นคำสาบานหรือเปล่าเอ็นไม่รู้นะ เออแต่ที่ ผลกระทบเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่กระสันสั้นเทนไหมไม่เหลือครับ <laughs> เออเห็นไหม แต่มันยังไม่ถึงขีดสุดเนี่ย เอฟ ซี ยังไม่ถึงขีดสุด เออยังไม่ถึงขีดสุดนะแต่ว่ามันค่อยสโลงไปเรื่อยๆ ซอฟลงไปเรื่อยๆนะครับถอยหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ สุดท้ายนะ เอฟ ซี นะแอนบอกเลยสุดท้ายเนี่ยคุณอาจจะถึงขั้น นะ ควบคุมตัวเองไม่ได้ ครั้งก่อนที่เป็นน่ะคุณก็ควบคุมลำบากแล้ว แต่ว่าครั้งต่อไปคุณอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ได้ อ่า เพราะอะไรล่ะมันมันบีบไง สถานการณ์มันบีบเรื่องราวมันบีบไงพอมันบีบมากมากเข้ามากเข้าเนี่ย ถ้าคุณคุมสติไม่ได้เนี่ยหรือไงเนี่ยอาจจะหลุดได้นะแอดว่าอาจมีหลุดนะ เหมือนลุงอะ ลุงแกคุมได้นะ ขนาดนั้นอะแกก็ยัง แกก็ยังมีอาการเลยนะแอดบอกเลยนะแกมีถามว่ามีไหมมี ก็มีเหมือนกันแต่มันน้อย เออแกมีก็คือ มีคนไปแย่ ส่วนมากจะมีคนไปแย่มีคน อ่าทำสารตั้งต้นให้ มันเขาก็เลยโมโหนะครับมี แต่มันต้องมีเหตุผลมีสาเหตุไง อ่า มันก็จะเป็นอย่างนั้นมีบ้างแต่มันไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ สถานะใดๆทั้งสิ้น แต่อันนี้มันเกี่ยว เออมันเกี่ยวเลยอะ เกี่ยวกับสถานะเกี่ยวกับ อ่ารูปทรงนะครับเกี่ยวกับการเก็บ รายละเอียด แล้วก็ อาการควบคุมความรู้สึก อันนี้เขาควบคุมไม่ได้เลยแอดพูดเลยควบคุมยากมาก เวลาเวลาโดนกระทบเนี่ยเขาจะขึ้นเลยขึ้นขึ้นมาทันทีควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย เออเขาบอกดีนะ ที่ไม่ได้กินอาอาหารเสริมมาน่ะ <laughs> ถ้ากินยาชูกำลังเข้ามาเนี่ยโอ้โหนะครับ กระเจิงบอกตรงนะเออเดี๋ยวยูโดทุ่มเลยเขาว่างั้น เออนะโชว์เลยโชว์พละกำลังเลยเห็นไหม นั่นน่ะก็หมายความว่าไงหมายความว่าเขาเนี่ยคุมตัวเองไม่ได้แล้ว ถูกไหมคุมไม่ได้เหมือนก็อยู่ที่นี่แหละใช่ไหม คุมตัวเองไม่ได้แล้ว ยิ่งยิ่งคุณทำแบบนั้นนะเออยิ่งคุณถ่ายทอดให้คนอื่นเขาเห็นเนี่ยโอ้โหยิ่งเห็นเลย เอฟ ซี ก็เห็นนี่ ว่าเขาคุมได้ไหมเขาคุมไม่ได้ <laughs> เออ คุมตัวเองไม่อยู่นะ สวัสดีครับผมนะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมเนี่ยคุมตัวเองไม่อยู่ เอฟ ซี ก็ลองคิดดูสิ แล้วต่อไปเนี่ยเขาก็จะกดดันไปเรื่อยๆ <coughs> เออ กดดันเดี๋ยวเอาเรื่องนู้นมาเรื่องนี้มานะพอเขามี action เนี่ยมี action ตีกลับก็คือเขาไม่ยอมรับเนี่ยจะมีเรื่องอื่นเข้ามาแทนเรื่อยๆเรื่อยๆ เออ ถ้าใครคุมไม่ได้คุมสติตัวเองไม่ได้เนี่ย พูดง่ายๆว่า หลงตัวเองแล้วก็ลืมไปเลยแล้วก็ กลับมายากเลย เออเอาจริงๆนะกลับกลับมายากมาก คือไม่สามารถจะดึงสติกลับมาได้ เออ แล้วก็หนึ่งก็คือ เขาก็พลาดด้วยแหละนะครับ เอฟ ซี เขาก็พลาดด้วยพลาดแรงๆเลยล่ะนะครับ เอ่อทำอะไรก็ไม่ระวัดระวัง หลุดเยอะ หานี้เขาหลุดเยอะมากแล้วใครใครแนะนำก็ไม่ได้เลยนะเออไม่มีใครไปแนะนำเขาได้เลยเขาไม่เชื่อใครอย่างนั้นแหละ <laughs> มันเป็นข้อเสียนะบอกเลยนะเป็นข้อเสียนะเออไม่ว่าเขาจะเป็นระดับไหนระดับสูงระดับกลางระดับล่างไงก็แล้วแต่ต้องบางครั้งในเหตุผลของเขามี เออถ้าไม่เชื่อผู้น้อย บางทีเขาชี้ ชี้ช่องทางให้แต่ก็ไม่ทำตามอ่ะเขาไม่เชื่อเพราะเขาต้องเชื่อตัวมั่นตัวเองไงเนี่ยเนี่ยคือปัญหานะ คิดว่าตัวเองถูกทุกเรื่องไม่ผิดเลยมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้คนเรา แอดเห็นนะ เอ่อเป็นระดับวิศวกรเนี่ยเวลาคิดคำนวณเรื่องแบบเรื่องอะไรเนี่ย เวลามันผิดเนี่ย เออเวลามันคิดคำนวณรายละเอียดต่างๆเขาคิดเป็นมิลนะมิลละเมตรนะ มิลเป็นมิลนิดๆอ่ะเออ เซนนี่มันใหญ่ใช่ไหมเซนเนี่ยหนึ่งเซนเท่ากับสิบมิลน่ะ แต่แต่เวลาเขาทำออกมาเขาพลาดยังไงรู้เปล่า หลักร้อยเลย <laughs> เออพลาดเป็นเมตรโอ้โหเห็นไหมไม่รู้คำนวณภาษาอะไร เออ คนมันผิดพลาดกันได้อันนี้เข้าใจแหละนะครับมันผิดพลาดกันได้แต่มันก็ผิดพลาดเยอะไป เออคนมันไม่มีหรอกที่จะไม่ผิดพลาดแต่นี่ก็ผิดพลาดเยอะ เขาไม่เชื่อเขาไม่เคยเชื่อใครอ่ะ อืมก็เชื่อมั่นตัวเองว่าตัวเองเนี่ยยืนหยัดอยู่ได้ เออ แล้วก็ไม่ฟังใครด้วย นะตอนนี้ก็ ทักทายกับแม่ นะแม่ก็ แม่ไม่ต้องมาทักทายแม่แล้วนะลูกนะ <laughs> แม่ก็โดน <laughs> โอ้โห เออนะ มันจะได้ไม่เสียเปรียบซึ่งกันและกันเนี่ยเออจะให้โดนอยู่คนเดียวได้ยังไงใช่ไหมแม่ก็ต้องโดน อ่ะที่ปรึกษาล่ะที่ปรึกษาก็โดนนะ <laughs> เออครบเลยนะครับ เออจะไม่ได้ ได้เปรียบเสียเปรียบกันเลยตอนนี้นะ เออก็จบไปเออโดนจบกันไปโอ้โห เขาเรียกว่า อ่า มันจังหวะมาประจบกันพอดีเลย โดนต่อโดนนะครับ นี่แหละคือ พฤติกรรมการกระทำของเขา เอฟ ซี เนี่ยเขาทำอะไรไว้มันก็ได้อย่างนั้น ไม่สามารถจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงในเรื่องพวกนี้ได้เลยไม่มีทางเลย คือเขาก็ทำขึ้นมาเอง เออถ้าเราไปยัดเยียดได้ไหมไม่ได้เลยเพราะว่าระดับเขาเนี่ยปรมาจารย์ทั้งนั้นความรู้เขาเนี่ยโอ้โหนะ <laughs> เอ่อทฤษฎี เออ หรือว่าหลักการ เออมีเป็นลัง ทฤษฎีหลักการนี่มีเป็นลังพูดได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะว่าต้องทำแบบไหนยังไงเนี่ยเขาเก่ง เก่ง แต่ผลงานเนี่ยไม่ต้องถามไอ้สิไม่มีนะผลงานเนี่ยไม่เคยเห็นเขามีผลงานอะไรได้เลยไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะผลงานของเขา เออ ชัดเจนไหม หาผลงานไม่ได้ แต่ว่าถ้าหลักการคุยเรื่องหลักการกับเขานี่โอ้โหแม่นมาก ตอบได้เป็นเป็นฉากฉากเลย แต่จะเอาความจริงไม่ได้เลยหา มูลเหตุที่เป็นจริงจังเนี่ย ไม่ได้เลยหาไม่ได้เลย แสดงว่าเขา ประสบการณ์ไม่ต้องถามไม่ต้องไปเกี่ยวเรื่องประสบการณ์นะเกี่ยวที่ ผลงานมากกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ผลงานของเขา เออเขาไม่มีนะครับ เกิดเรื่องล่ะ ใช่ครับผมนะตามนั้นเลยนะครับ